บอกเลยว่าท้องฉันก็ไม่อะไร นี่เลยคุณผู้ชมวันนี้ โอ้โห นัดดูซื้อ Apple
面白い明るいかわいいモダン。ステップギーク。
สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ StepGeek ถึงมันจะดูพร่ำเพรื่อแล้วก็ดูยืดเยื้อหน่อยแต่ก็ต้องสวัสดีและทักทายกันเพราะเราคนไทยหัวใจเดียวกันเรามีอะไรก็แบ่งปัน <laughs> เรียบร้อยเทปนี้ไม่ได้ออกคนเราต้องมีอารมณ์ขันมั่งนะเป็นไก่วันนี้อยู่กับ MAC Studio นะคะซึ่งแน่นอนว่าหลายคนอาจจะมีถึงขนาดเขาเรียกว่าตกใจเล็กน้อยนะไอ้ไม่ตกใจไหมน่าดูซื้อ Apple มา Apple จะเกิดนี่กี่เลือกมานี่สีเทานะสีเทาๆสีเงินตลอดบอกเลยนะฮะที่บ้านนี่ผลไม้อื่นไม่กินกินแต่ Apple เป็นหลักคือเกิดมาก็ Apple เลย <laughs> โคตรไม่จริง จริงๆแล้วนะดูในภาษาว่า Android ก็จริงนะคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องราวที่จะบอกคือเรื่องของเรื่องคือช่วงนี้เนี่ยอันนี้เราไม่ได้อะไรกันนะเราพูดให้ฟังตามสถานการณ์โลกก็คือช่วงนี้เนี่ยคริปโตเคอเรนซีมันเป็นยังไงราคามันตกลงใช่ไหมคะนะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นี่ไม่ใช่ช่องคริปโตแต่ว่าเราก็เลยคิดว่า ราคาตกนี้เนี่ยอาจจะถึงเวลาของเราแล้วว่าที่ไปซื้อการ์ดจอเถอะการ์ดจอต้องราคาลงแน่ๆนะคะก็มีเพื่อนๆบอกว่ามันเริ่มปรับราคาลงบ้างเล็กๆน้อยๆดุดเดินไปที่ร้านเลยค่ะเดินเข้าไปปุ๊บเปิดพี่ปังขอ3090ในพี่มีของไหมโอ้โหนี่จัดของแรงเรียกว่าเบาๆไม่แรงๆใช่นะเอาเต็มที่เรียบร้อยนะคะไม่มีของแล้วราคาจากนั้นอันนี้บอกก่อนนะว่าจำเลขตรงๆไม่ได้แต่6ไม่แน่ใจว่า629หรือว่า679สักอย่างหนึ่งอะแต่รวมๆแล้วมัน6แน่นอนอะ60,000 กว่าบาทเราคิดในใจว่าอยากได้ Intel 72 ด้วยการ์ดจอด้วยเราต้องซื้อ SSD ใหม่ Power Supply ก็ต้องอันใหม่พัดลมใหม่ชุดระบายน้ำ เอาจริงๆมันเยอะอยู่นะ สุดท้ายแล้วนะคะเราก็ถามตัวเองว่าเราจะซื้อมาทำอะไรเราจะซื้อมาทำ After Effects มาทำ Premiere Pro ไม่เล่นเกมเลยดังนั้นเราก็เลยคิดว่างั้นก็เอาเงินเนี่ยกำไปซื้อ Apple M1 Max ดีกว่าไหมก็เลยเดินเข้าร้าน Apple ไปแล้วก็ได้มานะคะอ่ะนี่คือ MAC Studio นะคะตัวนี้เป็น M1 Max นะคะมันจะมีตัว Ultra ด้วยซึ่งมีเงินก็ซื้อไม่ได้ Ultra นี่139,000ตัวนี้เนี่ย69,000ประมาณไอ้การ์ดจอเมื่อกี้ประมาณแพงกว่าแหละนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่เราได้มาปุ๊บทำไมถึงเป็นอย่างนี้เราเล่าให้ฟังก่อนว่าก่อนหน้านี้นะแอดมินจำได้ไหมเราซื้อ MacBook Pro มาเป็น Apple M1 แล้วก็จำได้ว่าตอนที่เอามาใช้ตอนนั้นเนี่ย Apple M1 ตอนนั้นที่เอามาใช้อะโปรแกรมที่เราใช้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวของ Wondershare Filmora หรือว่าหลายๆโปรแกรมเนี่ยมันยังรันบนสถาปัตยกรรม ARM ได้ไม่ดีรวมถึง Adobe ด้วยนะตอนนั้นอะแล้วเราก็ไม่ชอบใจเท่าไหร่สุดท้ายพอผ่านไปประมาณสัก1เดือนเราก็ขายทิ้งไปขายทิ้งได้ประมาณ3วันแอดมิน Adobe ประกาศปล่อย <laughs> เวอร์ชันสำหรับ ARM อะ CPU ARM มาใช้เต็มรูปแบบ แล้วนะแล้วก็แบบโอ้ฉันเพิ่งขายไป เรียบร้อยแต่จากประสบการณ์ของช่างภาพดุที่เขาใช้ Mac มาก่อนเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนที่ Adobe Premiere Pro Lightroom หรืออะไรเนี้ยออกมาเป็นเวอร์ชัน ARM แล้วเขาก็ได้ลองใช้บน Mac อ่ะเขาบอกว่าตอนที่มันเป็นเวอร์ชันก่อนที่จะเป็นของ CPU ARM เขาก็ใช้เวอร์ชันของ x86 มาก่อนนะ x86 มาก่อนเขาบอกว่าโดยรวมเนี่ยไม่ต่างมากสักเท่าไหร่แต่เป็นเพราะว่าช่างภาพดุเขาไม่ได้ตัดต่อล้ำแบบเหมือนที่พวกเราทำกันมี After Effects วิ่งแบบเยอะแยะอะไรมากมายเขาแค่ตัดชนตัดชนอ่ะมันก็อาจจะดูภาพแล้วมันไม่ได้ต่างกันมากดังนั้นเราตัดสินใจแล้วว่าโอเคแค่ซื้อการ์ดจออันนึงบวก Intel 12 SSD Power Supply ชุดน้ำเนี่ยเราว่า100,000เอาไม่อยู่แน่ๆน่าจะไม่แสนก็ต้องเกินแหละดังนั้นอ่ะโอเคก็เลยตัดสินใจซื้อนี่มาแทน MAC Studio นะคะมา unbox กันดีกว่ากับเขาเรียกว่าแฟน Android ตั้งแต่เกิด นะคะคืออันเนี้ยบอกเลยนะเขามีความรักโลกเลยนะคือกล่องเขาเนี่ยเป็นกระดาษตอนซื้อมาออก เอ้ยอย่าไปว่านะสาวก Apple มาเห็นคลิปนี้แบบพี่คนนี้มันเชยจังเฮ้ยฉันก็ไม่ได้สาวก Apple คือซื้อมามีแค่นี้แล้วเขาออกแบบกล่องใหม่ไหมมีที่ถือเรียบร้อยออกมาจากร้าน <laughs> แบบนี้ ก็ดีรักโลกไงลดการใช้พลาสติกจริงไหมแต่รักเราไหมไม่รู้แต่บอกเลยว่ากล่องมันอะคมกริบนี่ตรงมุมนี้ บาดทุกขาทุกย่างก้าวที่คุณเดินระหว่างที่คุณถือมาทุกย่างก้าวที่คุณเดินมีบาดแผลแห่งการเดินแทบทั้งสิ้นคมนะโอ้โหคมจริงเหรอพี่เอาเรื่องนะรักโลกไงแต่ไม่รักเราเราเจ็บขา <laughs> อ่ะมาแกะกันนะคะก็มาดูซิว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับมือใหม่ Apple อย่างนดุจนะแต่ตอนนั้นดูขาย MacBook Pro ทิ้งภายในเดือนเดียวเลยนะไม่ได้พูดเล่นนะฮะกล่องเขาเปิดออกมานี่ไงแอดมินดู นี่ เท่จริงๆกระดาษทั้งนั้นนี่ ไอ้เจ้าสิ่งนี้ก็คุมกระดาษไว้เห็นไหมนี่ก็รีไซเคิลได้หมดนะฮะมีคู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำให้เราหนึ่งอันตรงนี้ อ๋อมีแค่นี้เลยโอเคเราตั้งเลยเท่ดิ มีแค่นี้เลยเหรอ MAC Studio ต้องมีของต้องมีกระดาษกสทช.โอเคก็จะมีคู่มือประมาณนี้นะคะอ่ะแล้วก็มีนี่ปลั๊กจริงๆแล้วเราเป็นคนที่แบบว่าต้องบอกก่อนนะว่าเวลาที่เราแกะปลั๊กพวกนี้เราจะไม่ชอบเก็บเพราะว่าถ้าเราพันปลั๊กเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะเป็นหมาพันปลั๊ก คมกริบดังใบมีดตอนนี้คือนั่งฮากันอยู่หน้าคอมพิวเตอร์แบบคิกคักคิกคักใครดูมือถือนี่คือคุณพ่อคุณแม่ถามนะเป็นไรขำอะไรกันหมาพันปลั๊ก เอาละ 60,000 กว่าบาทแอดมินเมื่อกี้เราเพิ่งรีวิวคอมพิวเตอร์ไป 20,000 กว่าบาทมีเมาส์มีคีย์บอร์ดให้ครบหรือว่าถ้าเราซื้ออย่างอื่นก็อาจจะมี HDMI ให้เรานะครับแน่นอนค่ะมีแค่นี้ no HDMI ไม่มี HDMI แต่ก็ไม่แปลกตอนซื้อ MacBook Pro มาไอเราก็นึกว่าสาย C2C เขาเนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชัน3 ไม่ใช่นะเป็นสายเวอร์ชัน2 นะเอาไปเสียบออกจอไม่ขึ้นนะต้องใช้สายอื่นต้องซื้อ Thunderbolt หรือก็สายอะไรเขามาเสียบเราก็แบบต้องซื้อเพิ่มอันนี้พอเขาไม่แถม HD มาให้ก็ไม่ได้แปลกใจมาก เท่าไหร่หรอกตอนนี้นะบอกว่าตอนที่ใช้ MacBook Pro M1 นะโอ้โหต้องยอมรับนะว่าสิ่งที่ CPU ARM เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงโลกไปเลยคือเรื่องแบตเตอรี่แอดมินจะได้ไหมแบตเตอรี่นี่คือแบบคือถ้าเป็นโน้ตบุ๊กทั่วๆไปนี่ก็ถ้าใช้ต่อเนื่องนะ3ชั่วโมงนี่คือหายละวางทิ้งไว้เฉยก็ไหลแบบแต่อันนี้มันแบบโหมันดีมากเลยแต่ว่าตอนนั้นเราเข้าใจเราอัดเทปนั้นไว้ด้วยนะแต่ไม่ได้ออกเราพูดก่อนนะตอนนั้นอะเราอะบอกเลยว่าเรานึกว่ามันแบบใช้งานได้เหมือน iPad เลยเพราะมันเป็น ARM นึกภาพป่ะ CPU ARM นี่มันก็โหลดแอปมาได้เหมือน iPad ก็อย่างนี้เราใช้ iPad ปุ๊บสมมติเกมเราก็เล่นได้เหมือนกันหมดเลยสิจริงไหมเราก็คิดอย่างนั้นแต่ปรากฏว่าหลายๆเกมเปิดมาตอนนั้นนะเด้งออกมี Mer 4ก็เด้งออกแต่เทปนั้นไม่ได้ออกนะ เทปนั้นไม่ได้ออกก็เลยอ่ะไม่ได้ยังไม่ได้เห็นในจุดนั้นกันแล้วก็มีอีกหลายๆอันเลยที่เด้งออกมาดีดออกมาในตอนนั้นนะฮะมันยังไม่พร้อมมากอ่ะนี่ก็คือ MAC Studio นะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับผู้ชมจะใช้ M1 Max นะตัวนี้ CPU เนี่ยจะเป็นแบบ10 แกนนะคะแล้วก็ตัว GPU เนี่ย32 แกนเลยทีเดียวโดยตัวหน่วยความจำนะคะ RAM ตัวนี้เนี่ยนดุจจะมีแบบ32 กิกนะคะแล้วก็ตัว SSD ในตัวเครื่องเนี่ยจะมีขนาด512 กิกนะคะโดยด้านหลังเนี่ยตัวพอร์ตทั้ง4พอร์ตเนี่ยจะเป็น Thunderbolt 4 นะคะทั้งหมดเลยนะคะ4พอร์ตเลยแล้วก็มี USB นะคะ A 2 พอร์ตเนี่ยด้านหลังแล้วก็มี HDMI ให้เราเนี่ย1อันแล้วก็ช่องพอร์ตอินเทอร์เน็ตนะคะความเร็วสูงสุด10 กิกรูเสียบวาง 3.5 1 อันเอาไปต่อลำโพงก็ได้นะคะปุ่ม power เปิดเครื่องในด้านหลังนะคะส่วนด้านหน้าของตัวเครื่องเนี่ยมีพอร์ต Type C นะคะ2พอร์ตที่ด้านหน้าแล้วก็มีช่องเสียบการ์ด SD สำหรับใครที่ทำงานพวก card reader ก็ไม่ต้องใช้เสียบอันนี้เข้าไปได้เลยนะคะแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะคะทั้งหมดเนี่ย 2.54 กิโลกรัมรองรับ Wi-Fi 6 แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน 5.0 อีกด้วยนั่นก็คือการแกะกล่องเท่านั้นแต่คราวนี้ด้วยประสิทธิภาพเนี่ยตัว M1 ปกติเนี่ยถ้าเทียบกับ M1 Max ของนดุจเนี่ยต้องบอกว่าห่างกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันอันนี้เนี่ยต้องบอกว่ากึ่งกึ่งมืออาชีพแล้วแต่มันมีตัวที่แพงกว่านี้ก็คือตัว M1 Ultra M1 Ultra เนี่ยคือเอา M1 Max 2 ตัวเนี่ยมาประกอบกันก็เป็น2เท่าใช่ไหมอันนี้ CPU 10 แกนใช่ไหมพอไป M1 Ultra ปุ๊บกลายเป็น 20 แกน GPU จาก 32 เป็น 64 เอาสองอันมาเชื่อมกันแต่ว่านดุจเคยไปอ่านมาเขาบอกว่าอย่าคิดว่าง่ายนะเขาบอกว่าการที่จะทำให้บอร์ด2บอร์ดเนี่ยมันสามารถเอามาต่อแล้วก็ใช้งานไปทางเดียวกันได้เนี่ยมันยากมากๆเขาบอกว่ามันแบบ มันต้องเขียนโปรแกรมมา support ให้ 2 อันเนี่ยมันอ่านคือแบบมันยากมากอ่ะมันไม่ใช่แบบเอ้ยคิดง่ายว่ะเอา 2 อันมาประกอบกันประกอบกันอาจจะไม่ยากแต่ประกอบแล้วให้ใช้ได้เต็มประสิทธิภาพเนี่ยนะดูเคยได้ยินมาว่ามันยากมากๆเลยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามันคุ้มค่าไหมที่เราจะอัปเกรด สมมุติว่าถ้าคนบอกว่าเออพี่อยากใช้ M1 ว่ะพี่มันแตกต่างจาก M1 Max ขนาดนั้นเลยเหรอเพราะว่าถ้าเป็น Mac Mini Mac Mini เนี่ยมัน 20,000 กว่าบาทเท่านั้นเองผมซื้อ Mac Mini ได้ไหมผมไม่ต้องเพิ่มอีก 40,000 บาทมาดูกันว่าสเปคมันต่างกันยังไงบ้างสำหรับ M1 เนี่ยนะคะจะมีทรานซิสเตอร์เนี่ยอยู่ที่ 16,000 ล้านตัวนะถ้า M1 Max ของนดุจเนี่ยจะมีอยู่ที่ 57 พันล้านตัว ในขณะที่ core เนี่ยหรือว่า CPU แกนเนี่ยจะมีอยู่ 8 แกน M1 Max เนี่ยนะคะจะเป็นแบบ 10 แกน และเป็นแบบ 8 แกน High Performance นะก็คือ 8 แกนพลังสูง แล้วก็ 2 High Efficiency ก็คือเป็นตัวแกนแบบแรงปกติเนี่ย 2 อัน ถ้าเป็น M1 เนี่ยมันจะแบ่งเป็น 4 กับ 4 นะคะก็คือเป็นแบบ High Performance กับ High Efficiency นั่นเอง ก็จะต่างกันตรงนี้เนาะคราวนี้ตัว GPU เนี่ยตัว M1 เนี่ยจะมีทั้งรุ่นที่เป็น 7 core กับ 8 core นะคะส่วนตัว M1 Max เนี่ยจะเป็นรุ่น 24 กับ 32 ซึ่งนดุจเนี่ยจะเป็นตัว 32 อันนี้อ้างอิงจากตัวของ Wikipedia มานะคะก็จะเห็นว่าตัวการ์ดจอเนี่ยแรงกว่า 84 32 ก็คือ 4 เท่า แรงกว่า 4 เท่า เพิ่ม 40,000 โดยประมาณนะดังนั้นนะคะตัวนี้เนี่ยก็จะกลายมาเป็นคอมพิวเตอร์ของนดุจเนี่ยตัวใหม่เร็วๆนี้นะคะโดยที่เราไม่ได้ซื้อมาเล่นเกมเลยเพราะยังเห็นข้างหลังนั้นมี StarCraft ใช่ไหมคะอันนั้นยังรันอยู่บน Windows ล่าสุดโหลด StarCraft มาเล่นเรียบร้อยค่ะ M1 แล้วไงถ้าโปรแกรมไม่รองรับก็เรียบร้อยไปนะคะกระตุก เล่นไม่ได้นะคะ Filmora หรือว่า Wondershare Filmora ที่ดุจใช้เป็นตัวหลักของตัวนดุจนะที่ตอนดุจใช้ Premiere Pro ทั้งหมดเลยนะคะตัว Filmora เนี่ยยังไม่รองรับตัวของชิปเซ็ต ARM ถ้าเกิดซื้อตัวนี้มาแล้วใช้ Filmora เรียบร้อยเหมือนกันเพราะรอบที่แล้วเนี่ยนดุจลองโหลด Filmora มาใช้กับ MacBook Pro นะคะตัว M1 Render 3 ชั่วโมง พออยู่ Windows ปุ๊บเหลือ 30 นาทีเนี่ยมันมีผลมากนะมีผลมากๆกับโปรแกรมที่ทำมาเพื่อรองรับ ARM ก่อนแน่นอนว่า Apple เนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาพยายามจะพิสูจน์ให้เห็นว่า ARM สามารถเปลี่ยนโลกได้จริงและนดุจก็เชื่อว่าเป็นแบบนั้นเช่นกันนะฮะในเรื่องของการทำงานอันเนี้ยเราเชื่อสนิทใจว่าจะสามารถทำได้แต่โปรแกรมที่มีความซับซ้อนมากขึ้นแล้วก็โปรแกรมที่ถูกออกแบบมาเพื่อ x86 เนี่ยเราคิดว่าเขาก็ยังมีโปรแกรมเฉพาะทางอยู่เราคิดว่า ARM เป็นอนาคตใหม่ใช่แต่เราไม่ค่อยอยากจะเชื่อว่าจะสามารถเข้ามาแทน x86 ได้ใน 3-4 ปีนี้คิดว่ายังต้องใช้เวลาไปอีกพักใหญ่ๆนะคะแต่ว่าการที่ Apple ทำแบบนี้มันทำให้เราเห็นแล้วว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยจะออกมาในลักษณะของ CPU ARM เนี่ยก็อาจจะมีความเป็นไปได้มากกว่านะคะส่วน Windows ที่จะรันบน ARM เนี่ยจริงๆแล้วพยายามทำอยู่สักพักนึงแล้วแต่เหมือนว่า Consumer หรือว่าผู้บริโภคของ Windows เนี่ยเขาจะยังใช้โปรแกรมที่มันจะต้องรันบน x86 อยู่นะเราจึงไม่เห็นการดัน CPU ARM บน Windows มากเท่าไหร่มันมีทำมาแหละแต่มันไม่ได้ดันมากเท่าไหร่เราก็เลยคิดว่ามันยังไม่สามารถทดแทนได้เร็วๆนี้แต่เป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าต้องซื้อการ์ดจอโหดๆถ้าไม่ได้คิดจะซื้อไปเล่นเกมและคุณใช้ Adobe Family อยู่แล้วเนี่ยนะคะ Creative Cloud ทั้งหมดเนี่ยเราคิดว่าซื้อ Mac 1 ตัวน่าจะคุ้มกว่านะในความรู้สึกของเราตอนนี้น่าจะคุ้มกว่าแล้วคุณผู้ชมล่ะคิดยังไงบ้างกับการจะซื้อการ์ดจอแพงตัวหนึ่งถ้าไม่ได้เล่นเกมถ้าซื้อมาทำงานเราเชียร์แบบนี้นะแต่ถ้าซื้อเล่นเกมแน่นอนว่าคุณยังต้องใช้ Windows อยู่นะคะเพราะเกมส่วนใหญ่ก็ยังรองรับ Windows อยู่เนาะอ่ะนะดูอาจจะอายุเยอะขึ้นแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็เลยเริ่มเขาเรียกว่าทำงานทำการมากขึ้นนะคะนี่นะคะกระดาษ HDMI ไม่ให้นะคะรักโลกไม่รักเราอีกแล้ว <laughs> แซวแซวเก่งแต่อันนี้บอก Apple นะคะกล่องคมมากนะคะ ถ้าสมมติรอบหน้าแบบติดกระดาษไปเส้นนึงหนาๆตรงขอบซึ่งมันอาจจะทำให้สวยน้อยลงนิดนึงนะแต่จะทำให้คนถือกลับบ้านแล้วไม่เจ็บปวดได้ก็น่าจะดีนะคะอ่ะอ๋อเขาใส่รถเข็นกันก็ ที่น่าอาจจะไม่สะดวกใส่รถเข็นและถุงที่ร้านนั้นมีอ่ะใส่อันเนี้ยมีโอกาสขาดเหมือนกันเพราะมันมีความคมนึงมันก็เห็นเขาใส่มาแล้วมันทำร้ายถุงมากเลยได้ดูก็ไม่เป็นไรพี่ถือก็ได้นั่นแหละจิ้มนะดูตลอดทางเลยจึกจึกจึก อ่ะโอเคนะคะ นี่ก็เป็นการแกะกล่องเท่านั้นเองนะคะ MAC Studio จาก M1 Max นั่นเองก็ยังไม่ได้ทดลองอะไรมาก ยังไงเดี๋ยวขอไปทดสอบเต็มตัวก่อนละกันเนาะแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังต่อเจอกันใหม่เทปหน้าค่ะสำหรับวันนี้เราไปที่ราตรีสวัสดิ์โอยาสมิค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย